เราไปลดต้นทุนกันต่อครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทั้งช่องพ่อพ่อแม่แม่กับหวยท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร มาแบบฉับไว ลงให้แบบทันใจงวดที่สามสิบเอ็ดผ่านไปงวดที่สามสิบสองเดินทางมาแล้วครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านผู้ใหญ่ใจดี อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรเดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับเดินทางมาแล้วมาแบบด่วนๆฉับไวแอดมินจัดให้แบบรวดเร็วทันใจเอาไปลดต้นทุนกันต่อครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับงวดที่สามสิบเอ็ดผ่านไปด้วยดี ยังเอาอยู่เหมือนเดิมหวยลดต้นทุนจากผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี วันนี้เดินทางมาแล้วงวดที่สามสิบเอ็ดผ่านไปด้วยดีงวดที่สามสิบสองเดินทางมาแบบด่วนๆฉับไวแอดมินจัดให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแบบรวดเร็วทันใจครับมาย่ามใดแอดมินจัดให้ย่านมันครับให้พี่น้องเฮาเอาไปลดต้นทุน เชื่อในสิ่งที่เห็น ถ้าเห็นแล้วให้พี่น้องเฮาโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชมนะครับเด้อ จงพึงเสมอว่าหวยกองฉลากไม่มีหวยดับกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกเป็นอย่างแอดมินจังอย่างนับยำนา พี่น้องก็คิดเบิ่งที่ละครับงวดก่อน ออกศูนย์ศูนย์บนงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับออกเจ็ดเจ็ดบนเป็นได้ครับสามารถเป็นได้หมดทุกอย่าง แต่ท่านอาจารย์ อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิม วันนี้แอดมินก็คาดหวังว่ายังจะเอาอยู่เหมือนเดิม ให้พี่น้องเฮาโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชม คณาจารย์ทุกคณาจารย์ครับมีดีกันทุกคนครับ คณาจารย์ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นพี่น้องจะไปเชื่อหลายกับบดีครับถ้าบ่เชื่อซะเลยก็บ่ดีอีกแล้วครับพี่น้องครับบ่ว่าหลายแย่ห่างครับพี่น้องครับงวดที่สามสิบเอ็ดผ่านไปด้วยดีงวดที่สามสิบสองเดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวให้พี่น้องเข้าโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชม ก่อนอื่นในมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนขบวนความกันเหมือนเดิมครับงวดที่ผ่านมาครับท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร งวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวผลหวยออกล่าง ห้า ศูนย์ ไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆซอยให้แอดมินลดต้นทุนได้เยอะมากๆครับพี่น้องครับได้เยอะจริงๆแอดมิน ว่าจะซื้อสามเก้าหนักๆกับ เจ็ดห้าหนักๆท่านอาจารย์บอกว่าดับแอดมินไม่ซื้อสักบาท ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องครับแอดมินลดต้นทุนพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องพ่อพ่อแม่แม่จะลดต้นทุนคือแอดมินบออันนั้นแอดมินบ่ฮู้ครับแต่งวดนี้งวดที่สามสิบสองเดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อเบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองไปน้ำกันครับเอามาเบิ่งกันเลย นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดี อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรเดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับงวดที่สามสิบสอง งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงวดที่สามสิบสองครับพี่น้องครับห้ามลงทุน ห้ามลงทุนล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวฟังดีๆนะครับเด้อบนไม่เกี่ยว เอฟ ซี เก่าจะรู้ดีแต่ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาจะไม่รู้ให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองไปน้ำกันครับ สิบสองชุดตรงๆงวดที่สามสิบสองเอามาเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วยหกศูนย์ สามแปด แปดเจ็ด สี่หนึ่ง สามสอง หนึ่งสี่ สี่เก้า เจ็ดเก้า สองสาม เก้าหก ห้าศูนย์และศูนย์ห้าครับล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวงวดที่สามสิบสองให้พี่น้องไปพิจารณาด้วยครับเด้อเบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองไปน้ำกันครับไม่มีใครรู้จริงสามสิบเอ็ดงวดที่ผ่านมาก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมสุดยอด number one ของช่องครับพี่น้องครับ number one ของช่องจริงๆท่านอาจารย์ท่านนี้สุดยอดมากๆช่วย ให้แอดมินลดต้นทุนได้เยอะจริงๆครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับแอดมินว่าสิซื้อเจ็ดห้า ว่าสิซื้อ เจ จ็ดห้า หนักๆแต่แอดมินเห็นท่านอาจารย์บอกว่า ห้ามลงทุนแอดมินก็เลยบ่แตะบ่ต้องเลยครับ ยี่สิบ บาทแอดมินก็ไม่ซื้อก็ลดต้นทุนได้อีหลีครับพี่น้องครับลดต้นทุนได้จริงๆงวดนี้ท่านอาจารย์จะเอาอยู่ไหม เฮามาเบิ่งเฮามาวิเคราะห์ไปนำกันครับ เพราะไม่มีใครรู้จริงบ่มีไผหูจริงอีหลีครับพี่น้องครับแอดมินก็บ่รู้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่องก็ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นจงใช้ดุลพินิจวิทยานในการรับชม สติเท่านั้นครับพี่น้องครับให้เป็นให้มีสติเป็นที่ตั้ง แอดมินคาดการว่า เอฟ ซี ทั้งช่อง ในจำนวนที่ติดตามแอดมินเป็นหมื่นกว่าคนนี้ คิดว่า จะเห็นท่านอาจารย์ แล้วจะลดต้นทุนได้ไม่มากก็น้อยครับพี่น้องครับ แอดมินเชื่อแบบนั้นครับพี่น้องครับแต่ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาจะไม่ค่อยรู้เบิ่งวิเคราะห์ไปนำกันนะครับเด้อ ฝากใส่ดันใส่โยครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเฮาที่ยังเคว้งคว้างในการซื้อหวยได้เข้ามาเบิ่งได้เข้ามาชมเอาเป็นวิทยาทานครับพี่น้องครับเป็นวิทยาทานแอดมินคิดว่า เอฟ ซี ทั้งช่อง หรือคนที่ยังไม่รู้ที่ยังเคว้งคว้างในการซื้อหวยแอดมินคิดว่าซอยลดต้นทุนได้หลายครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องให้ เอฟ ซี ทั้งช่องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นท่านครับพี่น้องครับทานอะไรก็ได้ได้บุญได้พลาเบิดครับ ท่านอาจารย์ท่านโตเลขมาแอดมินบอกเก้าเราสิบ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปท่านต่อครับพี่น้องครับเอาไปทานต่อ ทานอีหยังกระสร้างได้บุญในพลาเบิดอาทิเช่น เอฟ ซี ทั้งช่องไปท่านตัวเลข ให้พี่น้องเฮาที่ยังเคว้งคว้างที่ยังไม่มีที่มาที่ไปของหวยที่ยังซื้อหวยแบบสเปะสปะตะบีตะบันซื้อ โดยไม่มีที่มาที่ไปของหวยก็คือเฮาตำน้ำพริกนั่นแหละครับพี่น้องครับเอาไปละลายแม่น้ำมันไม่เติมเต็มเป็นเด็ดขาดเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเฮาช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นวิทยาทานกับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมาฝากนี้ด้วยครับเด้อช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปที่แอดมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ